ใส่สามอีก
ทางทุลักทุเลมาก อะไรอ่ะ อะไรเหรอ
กังหันลม
มันบังเลนป่ะถ้ามันบังเลนเอาพับลงมาไปข้างล่างครับ แล้วก็คราวนี้ก็บังเลนซ้ายอยู่
ใช้ข้างเดียวอ่ะตา
เอ้า ทำไมสองข้างมองไม่เห็นอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่อ่ะถึงจะปกติเขาบอกว่า พวงมาลัยข้างก็
ไม่มันมีทริค นี่ บอกให้ใช่ไหม เนี่ยตรงเนี้ยโทษ
สวัสดีครับ คือ ถูกทิ้งไว้กลางทางครับ โอเค ฮัลโหล say hi say hi ถูกทิ้งไว้กลางทางครับ แล้ว อีใครตามมา <coughs> โอ้ย ชิบหายแล้ว เอาไงดี คือแบบ นะ เฮ้ย มีใครตามมาไหมเนี่ย เงียบเลยอ่ะ ถูกทิ้งไว้กลางทางนะครับ เฮ้ยเหี้ยมาแล้ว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  เร็วมาเร็วมาเร็ว ไปไหนอ่ะ เอาไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ พี่ป้อมเขาให้อยู่ตรงนี้ เขาให้อยู่ตรงนี้อ่ะ
อันนี้เป็นวิวฝั่งตรงข้ามฝั่งตรง มุมนี้ แล้วข้างบนก็มีอีก
มีการลงเขา สุดทรหดมาก
เป้หลังมันเป็นดัมอ่ะกำมิดได้แล้วค่อยๆปล่อยขวาค่อยปล่อยปล่อยกำปล่อย กำปล่อยแค่ขวาพอ
อ้าว ทางตันเหรอ โหทางมันชันมากเลยพี่ต้องเดินลง ต้องมอไซค์ลงอันเดียว เอ้า
เขากั้นไว้ไม่ให้ไป
เขากั้นทางไว้นี่หว่า
สุดแค่นี้
มันเป็น มันลงไม่ได้มันอันตรายเกินอ่ะ ถ้าเป็นจักรยานมันก็พอลงได้ เป็นการคือทางตันครับต้องขึ้นเขา
ไปโลดไปโลด เบียววะ
วิดีโอครับ
เด็กไม่อยู่ไหม
เชี่ยเหี้ยแล้วไง
ไม่เป็นไรขึ้นมาแล้ว
พี่ขึ้นไปก่อนเลย
ขึ้นมา
โหกลิ่นเบรกไหม้
ได้กลิ่นไหม้ปะ
กลิ่นไหม้เลยอ่ะ ไหม้เลยอ่ะ แล้วพี่เป้ไปเจอที่ไหน
ฮะ นู่นวางตกอยู่นู้น
เข้าไปเลย
เจอตกอยู่ข้างนอกอ่ะ
นั่นแหละหนูก็ไปคุยหา
อยู่ที่ไหน
ถังขยะสิ
รับผิดชอบอ่ะโอ้
โอ้โหจะรู้ไหมว่าจะลืม
รู้ได้ไง ทำยังไงขอโทษกล้องก่อน
ขอโทษอะไรคะ เดี๋ยวตบเลย
ตบใครตบนี่เหรอ
เมื่อยไหมเดินกี่รอบ ไปยัง
ยังเดี๋ยวก่อนดี
กี่โมง
5 โมงค่อยไป
ก็5 โมงแล้ว
เออ เรียกดิเรียกห้องมึงอะ
เขารอแล้ว
ไม่ใส่กางเกงในอะ
ร้อนมากก็ออกมาเที่ยวบ้าง อ่ะพนมมือขึ้นว่านะโมสามจบ อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ปีกีวรานิ สาปริวรานิ ปาริคันหาตุ อัมหากัง ทีคา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร ยารักษาโรค พร้อมทั้งเครื่องสังฆทาน เพื่อเป็นประโยชน์ เพื่อเป็นความสุข แก่ข้าพเจ้า แก่ครอบครัวข้าพเจ้า แก่บิดาและมารดา และขออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ญาติทั้งหลาย ผู้ล่วงลับไปแล้ว พร้อมทั้งเจ้ากรรมและนายเวร ความสุข ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ ยกขึ้นจับคนหนึ่งจับยกขึ้นเราแตะจับต่อกัน ทีละอย่าง นั่นก็ยกขึ้นทั้งถาดเลยสาธุ อิมัง บังสักปูระจีวรัง ไม่หังปะติ เอสกรรมนายเวร ให้ผู้ล่วงลับไปแล้วก็เอ่ยชื่อเอ่ยนามเลยนะ เชียทาวาลิมหาปุราบัลเบลนเดีย สาขาลังอิมเมวิโตตินังเมตานังอุปติ เอจิตามริตังตุมังอิปเมวตมิตตัว สาเพบเรนตุสังปา จานโทนาลโสยธายะถา จายาเส ยัง อังพลัง ลิอายุตวันโนจะโพ อังโวติจายสวะสัตวัสสะจา ยุจะเชวสิทธิภวันโต
พระก็ดีนะต้องถอนงอก พระโกนเลย
อ้าวไม่ขึ้นครับ
คือ
หัว
ตอนหายหมด
คือ อธิษฐานป้าหมดแรงค่ะอ่าน่ะ อ่า
อธิษฐานทั้งร่างกายทั้งทุกอย่าง
อืม
นายกใช่ไหม
พี่นัทขออะไร
แต่รู้สึกว่าเหนื่อย แต่จะขึ้นแล้วอธิษฐานในใจขอให้ขึ้น
หัว
พี่เป้
ก็ไป งั้นลดไปก่อน
อธิษฐานว่าได้ผัวผู้ชายไหมนายกขึ้น
ไม่งั้นท่านจะบอกเราคุกเข่าพลังเราอยู่ตรงเนี้ยตรงตัว
อืม
ทรงตัวให้มั่นจะขึ้นถ้าไม่งั้นกำลังไม่พอก็ไม่ขึ้น อุ้ยน้องกุมารได้เงินเยอะจังเลย
โอ้ย รูปีทำไมเนี่ย
ไม่ได้ใส่ให้เลย
เ
ใส่ขันให้ดีกว่า
นี่ยรูปีเนี่ย
มีเหรียญบาทอยู่
รูปี เนี่ย รูปี
อืม
นั่งหนัก
ใช่หนักมาก
เมื่อกี้นั่งแน่นๆก็เลย
อืม อืมอืม
ใช่ไหมแต่ตัว